รวมกับ6หน่วยงานภาครัฐเอกชนและมหาวิทยาลายัยจัดการแข่งขัน Pack to the Future Thailand Championship 2025ชิงแชมป์ออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อความยั่งยืนระดับประเทศเป้าหมายเพื่อพัฒนานิสิตนักศึกษาให้ก้าวสู่มืออาชีพและตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมเน้น4ด้านสำคัญคือการศึกษาสังคมสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมใหม่ ผู้ชนะมีโอกาสนำผลงานผลิตใช้จริงพร้อมเผยวิส okay. ัยทัศน์จากผู้บริหารทั้ง6องค์กรในการผลักดันการออกแบบที่เป็นมิตรต่อโลกและลงนาม MOU เพื่อขับเคลื่อนสังคมสู่ความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรมก็ถือว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้มีความมีความที่จะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยความต้องการของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยในในแง่ของผลิตภัณฑ์เนี่ยค่อนข้าง เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะฮะเราก็เลยอยากให้เหมือนกับว่าผลิตภัณฑ์ในในรอบนี้ในการดีไซน์อินโนเวชันต่างๆของแพ็กเกจจิ้งเนี้ยต้องจอบตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เพราะว่าเาขาคำนึงถึงไม่ใช่แค่คุณภาพหรือคุณลิต y ของโปรดักต์แต่ว่าความลึกซึ้งของโปรดักต์เป็นมีที่มามีสตอรี่ต่างๆแล้วก็โปรดักต์ Product จะต้อง sustainability นะครับทำมาจาก l ลีนเอเนจี Clean ต่างๆเพื่อตอบโจทย์ในในในเจนสมัยใหม่จริงๆครับครับเนื่องจากเปก็นการแข่งขันในระดับอุดมศึกษานะครับเราก็มีความร่วมมือกับน้องมหาวิทยาลัยทั่วประมาณ50แห่งทั่วประเทศนะครับในการที่จะเอาเรื่องของการดีไซน์เรื่องนวัตกรรมเรื่องความยั่งยืนเนี่ยเข้าไปให้เขาได้มีส่วนร่วมในแขง่งขงันด้วยนะครับจริงๆผลอร์มนี้เป็นพลความที่ดีที่เราสามารถที่จะได้มีความร่วมมือกับท่าน6หน่วยงานที่มาพันธมิตรร่วมกันนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆเองนะครับสามารถที่ส่งน้องนักศึกษานะครับทั้งระดับเรียาตีโและเอกเนี่ยสามารถมาแข่งขันได้เมื่อสักครู่ <c oughs> เล่าไปแล้วน้องว่าอตอนนี้มันก็มีโอกาสมาพร้อมๆกับความท้าทายตามกระแสความต้องการของยยของู่บริโภคกันนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่น้องๆจะ,ะใช้เวทีนี้เนี่ยเป็นอ,อ,อีกกลไกหนึ่งที่จะทำให้น้องๆเองเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็ ทำงานที่ตอบโจทย์ของไม่ใช่แค่ตลาด ในประเทศไทยสุพิชีเองตอบลบเช่นโลกด้วยนะคะเราก็จะได้เป็นการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาต่างๆที่จะเมื่อเรียนจบออกไปนะคะเพราะเมื่อกี้จากที่เราฟังแล้วเนี่ยตามไทม์ไลน์เนี่ยก็จะมีน้องๆจะได้ลองทําจริงนะคะแล้วก็คนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ผลิตจริงด้วยเพราะก็คิดว่าเวทีนี้จะเป็นโอกาสของเขาที่จะได้ฝึกทั้งความคิดสร้างสารรค์นะคะฝึกการทํางานร่วมกันนะคะจาดจะมีโอกาสที่จะ ครมหาวิทยาลัยกันนะคะแล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมอาหารของประเทศเนี่ยนะคะพัฒนาเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนสำหรับหมาไรแม่โจ้ที่เขาบอกนะหมาไรแม่โจ้เนี่ยเป็นหมาไรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรนะครับโ,โดยว่างยิ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเน้นเกษตรสุขภาวะนะครับแล้วหมาไรแม่โจ้นเนี่ยก็จะอยู่กับชุมชนนะครับเพราะนั้นเรื่องของการผลิตหมาไแม่โจ้จัดก,การให้นะครับแล้วก็ที่สําคัญคือเราพยายามเน้นนะครับทั้งสานอกจากการผลิต เราก็มาในเรื่องของการออกแบบทีเรียกวอาการแพคเกจิ้งนะครับตรงนี้เพื่อที่จะให้อาหารของเราเนี่ยนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราทําได้สุดท้ายก็คือรายได้ลดแย่งกลุกกู้ชชุมชนนะครับเพราะเราเน้นเครือข่ายชุมชนะนอกเหนือจากนวัตกรรมแล้วนะครับผมอยากมองให้ให้ให้บิยนไปนิสินะครับนิสิตเนี่ยครับจะมีโอกาสได้เอาองค์ความรู้ต่าง ที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนนะครับมาทดลองจริงจากนอกห้องเรียนสิ่งที่ตามมาดูว่าตัวผิดพัน์เองก็ตามเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะใช้จริงจากหน่วยงานพาร์ทเนอร์เราทั้งหกหน่วยงานเนี่ยมาช่วยทําให้เกิดใช้งานจริงได้ไม่ว่าจะเป็นในภาคอุตสาหกรรมหรือภาครัฐก็ตามนะครับอันนี้เป็นนวัตกรรมที่สามารถจะใช้ได้จริงที่เรามองนะครับอันนี้คือถ้ามาประเทศเองเนี่ยเรามีความถนัดในเรื่องของความพิสรจน์แล้วรวมั้งในเรื่องของด้านของอยากทรกิจนะครับเรามีความเชื่อยอย่างยิ่งว่า อาหารเนี่ยเป็นจุดสำคัญของประเทศแล้วก็เป็นจุดที่น่าจะทำให้เส,สร้างความแข็งแกร่งและเสรษฐกิจให้ประเทศได้เช่นการที่เราจะพัฒน,นาลักษณะของการที่ทําให้ธุรกิจอาหารของเราเนี่ยไม่ใช่สิ่งเพียงแค่ว่า,าจากคุณค่าที่มีอยู่แล้วในเรื่องของความาพิเศษของทั้งความ แบตเตอรี่ของไทยหรือแม้กระทั่งในวิธีการในการที่จะพรุงรถของหารไทยแล้วเนี่ยการนำความสร้างสารรค์หรือการนําเอามุมมองทาธุรก,กิจเข้ามาในการที่จะต่อยอดหรือสร้างทําให้เกิดความขึ้นิที่มีคารสักษณะความยั่งยืนได้และเป็นโอลได้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้สร้างโอ,อกาสนะไม่ใช่สิ่งแค่ต้อ,แบบอ,ตอรับกธุรกิจหรือว่ายอดชนุ่นใหม่ของไทย,ยงเดียวแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเปิดโอกาสในการที่ขยายในเชิงเศรษฐกิจอระดับโลกกับเพื่อ ก็ซูวิชิเองเนี่ยเราก็พูดง่ายว่าเราเป็นเราไม่ใช่แค่เป็นบริษัทที่เป็นร้านอาหารนะครับเราก็คิดว่าเรามีโปรดักที่ต่อยอดไปไปถึงวีเทลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็อยากให้น้องๆได้ได้เห็นว่าเด็กไทยรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะใส่ความคิดแล้วก็ใส่อินโนเวชันต่างๆเพื่อ แข่งขันในระดับโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้สนับสนุนรุ่นใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามา,อาจอยในโปรแกรมนี้เพื่อที่เราคิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยเราเองเพื่อที่เราจะได้เอาอินคุรีเอ็นต่างๆวัตถุดิบที่เรามีที่เราดีในประเทศเนี่ยสามารถที่จะให้ต่างประเทศแล้วก็ไปถึงระดับโลกได้เห็นรวมถึง แน่นอนครับว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้โปรดักต์เนี่ยาสามารถที่จะไปได้ไกลขึ้นเราก็เลยมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ด้วยพาร์ทเนอร์ที่แข็งแกร่งแล้วก็ทั้งหมดที่เราร่วมด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะทำให้โปรดักต์เนี่ยไปได้ไกลครับอยากให้นักศึกษาหรือเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่ที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเนี้ยอยากให้สมัครเข้ามาจริงๆ เรื่องของไทเทเรียเนี่ยเราไม่ได้มีกำหนดค่อนข้างเยอะนะครับเราก็อยากให้เข้ามาแล้วมาพร้อม Innovation แล้วก็ความคิดใหม่ๆนะครับทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะดีไซน์ได้เต็มที่เราก็อยากเปิดกว้างตรงนี้ครับจริงๆซูชิเราก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เติบโตแบบหรือหวานะครับอย,อย่างเช่นอย่างปีนี้ในครึ่งปีแรกเราก็เติบโตจากปีที่แล้ว ประมาณ3%แล้วเราก็คิดว่าเราจะมีแบรนด์ใหม่ๆใ,ในปีนี้เพิ่มขึ้นรวมถึงแฟรนไชส์ที่เราจะเป็นรูปแบบแฟรนไชส์ที่เราจะขยายมากขึ้นนะครับก็ก็จะคิดว่าในปีนี้เราน่าจะในภาวะที่เศรษฐกิจมีความท้าทายแบบนี้นะฮะเราก็คิดว่าน่าจะเติบโตได้ถึง5%เอนนะครับอาจจะไม่ได้สูงมากเพราะว่าปีนี้มันก็จะมีความผันผวนนะครับของ ทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบที่มันยังมีเรื่องของราคาที่ยังค่อนข้างที่ยังไม่ Stable นะฮะเราก็เลยคิดว่าอันนี้ปีนี้เราก็ยังมีการเติบโตอยู่แต่ว่าเราก็เราก็ต้องเรามาระวังในการคุมคอสตต่างๆแล้วก็เรื่องของอการแ a ネจภายในเรื่องของซ p พพลายเชนที่ตอนนี้เราก็ควบคุมได้ดีขึ้น ะครับก็ก็เป็นปีนี้ที่ที่เราวางแผนในการในการ m a n a g ในเครืออยู่ครับ